วันนี้นะครับในนามตัวแทนชาวบ้านดงมันนะครับมีความภูมิใจนะครับได้รับเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกาลยานีนะครับในนามชุมชนบ้านดงมันนะครับสิ่งที่เราได้ทำตรงนี้นะครับคือเราทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษและเราก็ได้สืบทอดกันมานะท่านมาในวันนี้เท่ากับว่าท่านมาเติมเต็มให้กำลังใจให้พลังให้ชุมชนนั้นมีความสุขแล้วก็มีความที่จะดำเนินนะครับในการประกอบโอ้ยไม่ได้เลย
ดีใจ
<laughs> ครับดี
น้ำตาปลื้มปิติพูดไม่ออก
ครับครับก็ด้วยด้วยด้วยความปลื้มปิตินะครับก็อยากจะให้ ท่านได้ชมนะครับในผลงาน ช่วงที่ท่าน
ค่ะ
ชมการแสดงนะครับ
จะให้ชมอะไรคะสำหรับการแสดงวันนี้
วันนี้นะครับเราเตรียมการคือบายศรีสู่ขวัญนะครับมงคลจองใด
มงคลจองใด
แล้วก็ตัวครับแล้วก็ชุดเรือมันเรในงานช้างสุรินทร์วันนี้ด้วยนะครับก็คือ
อ๋อ ที่แสดงในงานช้าง
ครับในงานช้างสุรินทร์ก็จะเป็นชุดที่ฉบับย่อนะครับแล้วก็ใช้เวลาจำกัดก็คือในไม่ให้ทั้งหมดนี้ไม่ให้เกินสิบนาทีนะครับและเราก็จะมีอัตลักษณ์ของความเป็นสุรินทร์คืออัปสรา
ค่ะ ค่ะ ในนี้จะแสดงอะไรบ้างคะที่จะให้ชมสำหรับ
เป็นวิถีงานณวัดวิถีนะครับมีสิบห้าฐานนะครับโดย
ท่านมาวันนี้ อ้อ
ชุมชนนะครับได้ ดำเนินการนะครับตามโครงการแล้วก็ณวันนี้โครงการได้สิ้นสุดไปแต่สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อก็คือการได้ขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับนั้นกำลังใจสิ่งที่ท่านมาในวันนี้นะครับเท่าเป็นการเติมให้เรานั้นมีพลัง
ค่ะ
ที่จะขยับแล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับเพื่อความสมานฉันท์ ให้สมกับคำว่าดงมัน ธรรมนุศาสนประเพณีนาตะดนตรีครื้นเครงลือระเบงผลิตภัณฑ์มั่นในพอเพียงเลี่ยงอบายมุขสร้างสุขสมานฉันท์บ้านฉันดงมันวัฒนธรรมครับ
ค่ะ แล้วการแสดงทั้งหมดที่เป็นนักดนตรีนี้เป็นใครจากไหนเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นในอะไรบ้าง
ก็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 เป็นเรียกว่าเออ เป็นลูกหลานนะครับที่อยู่ใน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 เครือข่ายนะครับโดยดำเนินการโดยศูนย์เรียนรู้ภูมินาตะคีตากันตรึมน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์แล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่
ค่ะ
มีเป็นทุนเดิมแล้วแล้วก็มีการ ร้อยร้อยรักร้อยสมานเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ ในความเรียกว่าในความภาคภูมิใจมากกว่านะครับโดยไม่คิดว่างานนี้มาเราจะต้องมีค่าตอบแทนมีอะไรไม่มีแต่ว่ามาด้วยใจมาด้วยความสุขมาด้วยใจรักนะครับก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดวันนี้ได้นะครับต้องขอบคุณน้องๆลูกหลานนะครับที่มีความตั้งใจ
อืม รวมทั้งนางรำด้วยใช่ไหม
นางรำด้วยนะครับนางรำด้วยก็คือทุกคนก็มาจาก
อ๋อ
สถาบันมาจากหน่วยงานมาจากชุมชนที่ตัวเองนะครับได้ได้ได้ดำเนินแล้วก็กิจกรรมตรงนี้ที่ทำอยู่นั้นเขาก็มีความสุขแล้วก็มีความรักในความเป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นนั่นก็คือศิลปะการแสดงพื้นบ้าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
เพราะเมื่อกี้ชมการซ้อมแล้วก็งดงามมากๆเลยค่ะ
ครับยังไม่ได้ฟังเสียงร้องพยายามไอ้พยายามอุบไว้ก่อนครับครับครับรอครับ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 
อ๋อพอดีเดี๋ยวต้องฟังสดๆค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ